สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวหมวกจักรยานนะครับแบรนด์ cateye นะครับรุ่นปีล่าสุดนะครับก็มีทั้งหมด 4 สีนะฮะก็จะมีสีแดงนะครับผมแล้วก็มีสีดำแล้วก็จะมีสีเทานะครับ สีเทานี้นะครับแล้วก็สีม่วงเมทัลลิกนะครับตัวนี้ ทั้งหมดนะครับมี 2 ขนาดนะครับมีขนาดไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นะครับไซส์ M เนี่ยจะมีขนาด 57-61 เซนติเมตรนะครับส่วนไซส์ L เนี่ยจะมีขนาด 60-63 เซนติเมตรครับน้ำหนักนะครับของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 250 กรัมนะครับก็บวกลบ 10 กรัมนะครับสามารถปรับขนาดหมวกให้เข้ากับศีรษะได้นะครับมี 2 จุดนะฮะนี่นะครับยืดเข้ายืดออกได้ 2 ระดับนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นด้านนอกนะครับก็คือสามารถปรับให้แน่นนะครับ สำหรับรุ่นพิเศษนะครับสีม่วงเมทัลลิกนี้นะครับก็ตัวล็อกเนี่ยจะเป็นแบบ flip lock นะครับเป็นแบบระบบแม่เหล็กนะครับตัวนี้ ก็ยึดเข้าง่าย ปลดออกง่ายครับส่วนตัวที่เป็นสีแดงสีดำแล้วก็สีเทาเนี่ย ก็จะเป็นตัวล็อกแบบธรรมดาครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับรุ่นที่มีไฟนะครับแล้วก็รุ่นที่ไม่มีไฟสำหรับรุ่นที่มีไฟเนี่ยก็ภายในกล่องนะครับก็จะแถมมาให้นะครับเป็นตัวไฟ cateye นะครับ เป็นทรงกลมแบบนี้นะครับก็เปิดปิดง่ายนะครับ ใช้แบบสายชาร์จนะครับก็จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ 1 เส้นนะครับ แล้วก็จะมีฐานยึดนะครับทั้ง2ตัวนะครับแบบนี้ 2 แบบนี้ก็คือ แบบนี้ใช้ยึดกับหมวกนะครับที่เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีฐานยึดข้างล่างให้นะครับตรงนี้ ยึดกับหมวกอีกทีหนึ่งนะครับมา แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นฐานยึดอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้กับ ยึดกับกระเป๋าจักรยานนะครับหรือว่ายึดกับเสื้อจักรยานนะครับ ก็ใส่ง่ายครับตัวนี้ ใช้งานง่ายนี่นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ขอบคุณมากครับ